สำหรับนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะหรือว่าคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะสำหรับดวงของคุณประจำเดือนกรกฎาคมของเนี่ยจะเป็นยังไงชาวกรกฎเดี๋ยวจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นเป็นคนที่เขาเรียกว่าค่อนข้างเหมือนแบบเข้ากับคนอื่นได้ดีเป็นคนจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดูแล take care คนอื่นได้ค่อนข้างดีมากๆแต่ดูเหมือนว่าในเดือนนี้เองนะคะดูเหมือนว่าในเดือนนี้ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวกรกฎจะมีความค่อนข้างแบบเชื่อมั่นในตัวเองสูงขึ้นจะทำอะไรค่อนข้างจริงจังมากขึ้นเด็ดเดี่ยวมากขึ้นมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเหมือนกับว่าเป็นเดือนพอเหมือนเป็นเดือนเดือนเกิดของเราเราก็เป็นใน moment ของความกล้าคิดกล้าตัดสินใจอ่ากล้าเผชิญเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆกล้าที่จะแบบเฮ้ยอะไรแบบฉันอยากทำอันนี้ฉันอยากทำนู่นฉันอยากทำนี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นไปแบบนั้นนะคะแล้วก็เอ่อค่อนข้างแต่คุณก็ยังมีความอ่อนโยนมีความโรแมนติกของคุณอยู่นะคะก็ยังมีความแบบ น่ารักอะไรอย่างเงี้ยสำหรับความเป็นกรกฎอยู่เหมือนกันนะคะแล้วคราวนี้เนี่ยพอในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างที่พี่ฝนบอกค่ะว่าคุณจะมีโอกาสเขาเรียกว่ามุ่งมั่นขึ้นเด็ดเดี่ยวขึ้นกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าทำอะไรมากขึ้นแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงขึ้นแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือพอเป็นอย่างเงี้ยบางทีเราต้องระมัดระวังความคิดคำพูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเร็วเกินไปบางทีมันใจร้อนเกินไปมันมันอะไรอย่างเงี้ยมากเกินไปมันก็อาจจะทำให้เกิดแบบความหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยได้ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าทำให้เกิดการมีปัญหากับคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวกรกฎเนี้ยทีนี้เนี่ยในส่วนของเรื่องการงานนะคะในส่วนของเรื่องการงานเนี่ยสำหรับชาวกรกฎนะคะ ในส่วนของเรื่องการงาน แป๊บนึง อ่ะในส่วนของเรื่องการงานเนี่ยพี่มองว่าในเรื่องการงานมีโอกาสที่มันจะขยับขยายได้บางคนคิดจะ plan แบบเปลี่ยนงานโยกย้ายงานเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ค่ะย้ายงานได้หรือจบจากที่เดิมออกจากงานเก่าออกจากงานที่คุณทำอยู่ไปทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือหรือว่าจะมีคนเข้ามาคอย support ในเรื่องของการงานได้ดีมากขึ้นผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนผู้ใหญ่จะให้การส่งเสริมนะคะในเรื่องของการงานของเราได้ได้มากขึ้นมีอะไรมีปัญหาอะไรเหมือนกับว่าเฮ้ยเราปรึกษาผู้ใหญ่ได้เราปรึกษาเอ่อเจ้านายนะคะของเราได้เช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงบางคนอาจจะ plan ในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะเริ่มต้นทำงานใหม่ขยับขยายงานใหม่อย่างที่บอกนะคะย้ายงานเนาะตอนแรกที่บอกย้ายงานนะคะขยับขยายหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะคะโอกาสในการสร้างรายได้เนี่ยมันมีเข้ามาแล้วสำหรับชาวกรกฎสิ่งที่เด่นมากๆเลยนะคะคือเรื่องของการเงิน นะคะ ชาวกรกฎเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของการเงินของคุณจะค่อนข้างมีโอกาสโดดเด่นมากๆเลย มีโอกาสมีโชคที่ดีในเรื่องของการเงินเข้ามาได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าพอในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณเหมือนแบบทำอะไรบางทีไม่คิดอ่ะ มันก็เลยทำให้ตัวของคุณเองนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะ ใช้เงินเยอะ ใช้เงินเปลือง ใช้เงินโดยไม่คิด อยากซื้อซื้อ อยากทำทำอะไรอย่างเงี้ย อยากจ่ายจ่าย เราก็รู้สึกว่าฉันมีอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเดือนนี้ฉันมี รู้สึกเดือนนี้ฉันหาเงินได้ ฉันต้องเปย์ตัวเอง ฉันต้องจ่ายเพื่อตัวเอง ฉันต้องหาเงินให้เพื่อตัวเอง ฉันต้องมีเพื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้ชาวกรกฎเดือนนี้มีรายรับเข้ามาก็จริง แต่ก็มีโอกาสที่จะมีรายจ่ายนะคะ ค่อนข้างสูงด้วยเนาะ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องระมัดระวังไปจ่ายเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะรถราอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นแบบนั้นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นไปในทิศทางอย่างนั้น ใครที่รอเงินต่างๆ รอเงินเขาเรียกว่ารอเงินตกเบิก รอเงินกู้ยืมหรืออะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสได้ มีโอกาสได้เงินที่มีคนหยิบ เอ่อ หยิบยืมเอามาคืนเรา หรือว่า เอ่อ เราไปหยิบยืมกู้ยืมเงินใคร ก็มีโอกาสกู้ได้ กู้ผ่าน อะไรอย่างเงี้ย ธนาคารอนุมัติ อะไรอย่างเงี้ย ไปในทิศทางแบบนั้นนะคะ การเงินแล้ว การงานแล้ว ทีนี้สำหรับเรื่องการเรียนนะคะ สำหรับในเรื่องของการเรียนเนี่ย พี่มองว่าการเรียนมันพอไปได้ มันไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ยังมีความรู้สึกสับสนในเรื่องของการเรียน มันยังไม่ได้เต็มที่ คุณยังไม่สามารถเต็มที่กับ กับ กับสิ่งที่คุณเป็นได้ในเรื่องของการเรียนเหมือนกับน้องๆที่เรียนอยู่อะค่ะ เหมือนเราคิดว่าเราตั้งใจ แต่เรายังรู้สึกเรากังวลน่ะ มันมีความกังวลอยู่ในนี้มากพอสมควรว่าเฮ้ยมันจะได้ไหม มันจะไหวไหม กลัวจังเลย แล้วก็บางทีพอความกังวลตรงเนี้ยมันมากเกินไปจน จนอะไร จนมันทำให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยมันความสำเร็จมัน มันไม่ดีหรือมันไม่ได้อย่างที่คาดคิด แต่ถ้าเรามั่นใจ ถ้าเรามุ่งมั่น การเรียนของเรามีโอกาสประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างสูงนะคะ มีโอกาส โอกาสที่จะผ่านปัญหาแล้วก็ผ่านอุปสรรคไปได้ เหมือน เหมือนมีปัญหาเข้ามา อืม เราก็พร้อมสู้กับมัน เราก็พร้อมเหมือนกระโดดเข้าไป แล้วก็ฝ่าฟันมันไปได้ เดือนนี้เราเหมือนที่พี่บอกค่ะว่าเราจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ฉะนั้นในเรื่องของการงานการเรียนมันก็น่าจะมีความมั่นใจแล้วก็ไปได้ดีมากขึ้นกว่าปกตินะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเอง แล้วส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ในส่วนของเรื่องของความรักนั้น ถ้าสมมติว่าเป็นคนโสดนะคะสำหรับคนโสด คนโสดมีโอกาสจะได้พบคู่ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามา นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ที่จะบอกเลยว่าต้องให้ระมัดระวังระมัดระวังอะไรนะคะระมัดระวังว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมาไวไปไวแบบนั้นก็ได้นะคะคือความรักสำหรับคนโสดมันไปได้เรื่อยๆมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบเราอาจจะเจอคนกระล่อนก็ได้เจอคนเจ้าชู้ก็ได้เจอคนมีเจ้าของก็ได้มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นค่อนข้างสูงแต่ถ้าใครที่พัวพันกับปัญหารักสามเศร้าพี่มองว่าในเดือนนี้เราจะสามารถเคลียร์ได้เราจะสามารถจัดการกับปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ค่อนข้างดีเราจะรู้ว่าเราจะควรจะทำยังไงถ้ามันแบบไปไม่ได้มันไม่คืบหน้ามาหลังเราจะสามารถเคลียร์กับปัญหาแล้วก็สถานการณ์ต่างๆได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะโอกาสในการพัฒนาสำหรับคนโสดมีนะคะอ่ะพัฒนาไปได้อะไรไปได้ก็จะเป็นไปในทิศทางแบบนั้น คนโสดคนคุยพูดไปแล้วเนาะสำหรับคนมีคู่เองเนี่ยแหละที่เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจที่สุดเพราะในตำแหน่งไพ่ของคนมีคู่นั้นมันเป็นตำแหน่งไพ่ของปัญหาค่ะนะคะมีปัญหาเข้ามาเต็มไปหมดเลยปัญหารุมล้อมปัญหาที่มันเครียดนะคะความซีเรียสต่างๆที่มันเกิดขึ้นฉะนั้นสำหรับคนมีคู่ที่เกิดในราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎอาจจะต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาใครที่มีปัญหากับคู่อยู่แล้วนะคะปัญหานั้นก็ยังไม่ได้คลี่คลายยังไม่ได้รู้สึกหายใจหายคอแบบคล่องขึ้นอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่ามันจะถึงขั้นที่แบบจะจบหรือว่าเลิกลากันไหมพี่ฝนมองว่ามันยังไม่ได้ถึงขั้นจบหรือว่ายังไม่ได้ถึงขั้นเลิกลาอะไรนะคะอย่างน้อยก็ก็ดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกอย่างหนึ่งนะคะคนที่มีแฟนอาจจะต้องระมัดระวังคนใกล้ตัวของคุณเช่นแฟนของคุณอ่ะขอโทษนะคนกรกฎอาจจะต้องระมัดระวังแฟนของคุณหรือว่า partner หุ้นส่วนหรือเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย ระวังเขาถูกกักตัวนะช่วงนี้โควิดระบาดไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการกักตัวได้นะคะถูกกักตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบมีโอกาสติดหรืออะไรอย่างเงี้ยได้เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังในส่วนนี้ได้นะคะสำหรับเรื่องอื่นๆนะคะเรื่องของคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับในส่วนของคุณพ่อคุณแม่พี่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคนที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดคือตำแหน่งของคุณพ่อเองคุณพ่ออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพให้มากฉะนั้นต้องดูแล กันเป็นพิเศษนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายเกี่ยวกับระบบภายในอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ต้องให้ระมัดระวังได้แล้วก็เกี่ยวกับพวกภูมิแพ้หรือว่า การสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระมัดระวังถ้าป่วยอยู่เนี่ยโอ้โหก็ อืมก็ต้องดูแลกันไป <laughs> ใช้คำนี้แล้วกัน แต่ในส่วนของคุณแม่พี่ว่าก็ยังไม่น่าห่วงนะคะ เอาจริงๆนะสำหรับชาวกรกฎอ่ะพี่มองว่าสิ่งเราอ่ะตัวของกรกฎเองอ่ะเอ่อปัญหาสมมติว่าดูเฮ้ยจะมีโอกาสติดโควิดไหมพี่ว่ามันยังน้อยกว่าคนรอบข้างของเรา คนรอบข้างของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโอกาสที่จะติดอะไรอย่างเงี้ยได้มากกว่าด้วยซ้ำนะคะอ่ะล่ะสำหรับพี่น้องนะคะสำหรับพี่น้องของเราเองนะคะคนที่มีพี่มีน้องก็จากตัวไพ่พี่ว่าพี่น้องก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงหรือว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่เอ่อมีปัญหาเกิดขึ้นเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกรกฎอ่ะอย่างที่บอกนะคะว่าคนคุยถ้ามันยังเป็นการคบกันแบบไม่เปิดเผยอาจจะอาจจะเคลียร์กันได้แล้วก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะชัดเจนมากขึ้นเปิดเผยหรือว่าตกลงว่าเราจะไปกันต่อแล้วต่อแบบเปิดเผยหรือตกลงว่างั้นเราจะเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะสำหรับชาวกรกฎนี่ก็จะเป็นดวงสำหรับเดือนกรกฎาคมสำหรับราศีกรกฎลัคนากรกฎหรือคนที่เกิดในวันที่ยี่สิบสองมิถุนาถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะอ่าในไลฟ์บอกว่าทะเลาะกันบ่อยมากเลยเนาะดูสิไพ่มันมีปัญหาเต็มไปหมดอย่างนี้นะคะมันก็มีโอกาสที่จะทะเลาะกันได้บ่อยอยู่แล้วนะคะต้องใจเย็นลงให้มากแล้วยิ่งในเดือนนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าชาวกรกฎเป็นช่วงจังหวะของดูเหมือนมันใจร้อนมากขึ้นดูเหมือนแบบไม่ค่อยยอมฟังใครอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะมันจะเป็นปัญหามากกว่าเดิมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะโอเคอ่ะเรามาดูกันดีกว่า ก็ขอบคุณสำหรับชาวกรกฎนะจ๊ะ